สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกบริษัทที่เราคุ้นเคย และเป็นแรงบันดาลใจให้คนนับล้านทั่วโลก นั่นก็คือ Nike Incorporated ครับ Nike ไม่ได้เป็นแค่ผู้ผลิตรองเท้าและเสื้อผ้ากีฬา แต่คือแบรนด์ที่ทรงพลังที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ด้วยสโลแกนที่เป็นตำนานอย่าง JustDoIt และโลโก้ Swoosh ที่เป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะ แล้วอะไรคือเบื้องหลังความสำเร็จที่ทำให้ Nike ยังคงเป็นผู้นำ และพวกเขามีกลยุทธ์อะไรที่จะพาธุรกิจเติบโตในปัจจุบัน ไปหาคำตอบกันเลย บทที่ หนึ่ง จุดเริ่มต้นและปรัชญาการสร้างแบรนด์ เรื่องราวของ Nike เริ่มต้นขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยเจ็ด ภายใต้ชื่อ Blue Ribbon Sports โดยคุณบิล บาวเวอร์แมน โค้ชวิ่งระดับมหาวิทยาลัย และนักวิ่งของเขาฟิลไนท์ที่เริ่มต้นจากการนำเข้ารองเท้าวิ่งจากญี่ปุ่นมาขาย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ทั้งสองได้เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Nike และเปิดตัวโลโก้ Swoosh ที่ออกแบบโดยนักศึกษาสาวในราคาเพียง สามสิบห้า ดอลลาร์ ซึ่งต่อมากลายเป็นหนึ่งในโลโก้ที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในโลก ปรัชญาของ Nike คือการสร้างสรรค์รองเท้า และอุปกรณ์กีฬาที่ช่วยให้นักกีฬามีประสิทธิภาพสูงสุด แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้น คือการสร้างแบรนด์ที่เป็นแรงบันดาลใจ และเชื่อมโยงกับผู้คนในระดับอารมณ์ ซึ่งเป็นรากฐานของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในภายหลัง บทที่ สอง อาณาจักรธุรกิจที่ครอบคลุม แบรนด์และนวัตกรรม ปัจจุบัน Nike มีโครงสร้างธุรกิจที่แข็งแกร่งและหลากหลาย โดยมีผลิตภัณฑ์ที่แบ่งออกเป็น สาม กลุ่มหลัก หนึ่ง Footwear นี่คือหัวใจสำคัญของ Nike ที่สร้างรายได้หลัก และเป็นผู้นำตลาดอย่างแท้จริง มีการพัฒนารองเท้าสำหรับกีฬาหลากหลายประเภท ตั้งแต่บาสเกตบอล รันนิ่ง ฟุตบอล ไปจนถึงไลฟ์สไตล์ Nike สร้างสรรค์นวัตกรรมที่เป็นเอกลักษณ์มากมาย เช่นเทคโนโลยี Air Max Zoom Air Flyknit และ React ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความสบายในการสวมใส่ นอกจากแบรนด์ Nike แล้ว ยังมีแบรนด์ลูกอย่าง Jordan Brand ที่สร้างปรากฏการณ์ระดับโลก โดยเฉพาะรองเท้า Air Jordan ที่เป็นทั้งรองเท้ากีฬา และสัญลักษณ์ของสตรีทแฟชั่น สอง Apparel เสื้อผ้า มีเสื้อผ้าสำหรับกีฬา และไลฟ์สไตล์ที่หลากหลาย ทั้งเสื้อยืด เสื้อกันหนาว กางเกง และชุดกีฬาที่เน้นนวัตกรรมด้านวัสดุและความสบาย สาม Equipment อุปกรณ์กีฬา รวมถึงอุปกรณ์กีฬาอื่น ๆ เช่น ลูกบอล ถุงมือ กระเป๋า และหมวก สี่. แบรนด์ลูกอื่น ๆ Nike ยังเป็นเจ้าของแบรนด์ Converse ที่มีรองเท้ารุ่น All Star ซึ่งเป็นอมตะตลอดกาล และ Jordan Brand ที่กล่าวไปแล้ว ถือเป็นการสร้างอาณาจักรแบรนด์ที่ครบวงจร บทที่ สาม กลยุทธ์การเติบโตและความท้าทาย Nike ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง ด้วยกลยุทธ์ที่แข็งแกร่ง แต่ก็ต้องเผชิญกับความท้าทายในตลาด หนึ่ง. กลยุทธ์ Direct to Consumer Nike ได้ปรับกลยุทธ์ครั้งสำคัญ ด้วยการหันมาให้ความสำคัญกับช่องทางการขายตรง ผ่านร้านค้าและแพลตฟอร์มออนไลน์ของตัวเองมากขึ้น เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับลูกค้า ควบคุมประสบการณ์แบรนด์ และเพิ่มอัตรากำไร สอง. ผลประกอบการ สิ้นสุดปีงบประมาณพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Nike คาดการณ์ว่าจะมีผลประกอบการที่ดีต่อเนื่อง โดยเฉพาะจากยอดขายในช่องทางดิจิทัล และตลาดที่สำคัญอย่างจีน และอเมริกาเหนือที่กลับมาเติบโต สาม. ความท้าทาย การแข่งขันสูง การแข่งขันที่รุนแรงจากคู่แข่งอย่าง Adidas Puma และ Under Armour รวมถึงแบรนด์ใหม่ๆ ที่เน้นตลาดเฉพาะกลุ่ม เศรษฐกิจโลกกำลังซื้อของผู้บริโภคที่อาจชะลอตัวจากภาวะเงินเฟ้อ การเปลี่ยนแปลงของเทรนด์ แบรนด์ต้องปรับตัวให้ทันกับเทรนด์แฟชั่น และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว บทที่ สี่ อนาคตของ Nike เทคโนโลยี ความยั่งยืน และแบรนด์ที่ทรงพลัง Nike มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนในการขับเคลื่อนการเติบโต ในระยะยาวด้วย สาม กลยุทธ์หลัก หนึ่ง. ดิจิทัลและแพลตฟอร์ม ยังคงลงทุนอย่างต่อเนื่องในเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อสร้างประสบการณ์การช้อปปิ้งที่ราบรื่น และเป็นส่วนตัวมากขึ้น ผ่านแอปพลิเคชัน Nike และ Snap ที่สร้างชุมชนผู้ใช้งานที่แข็งแกร่งมากขึ้น สอง. นวัตกรรมที่ยั่งยืน Nike ให้ความสำคัญกับโครงการ Move to Zero ซึ่งเป็นเป้าหมายในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน และของเสียให้เป็นศูนย์ โดยมีการนำวัสดุรีไซเคิลมาใช้ในการผลิตผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง สาม. Brand Storytelling Nike ยังคงใช้กลยุทธ์การเล่าเรื่องผ่านแคมเปญการตลาดที่สร้างแรงบันดาลใจ และเป็นประเด็นทางสังคม รวมถึงการร่วมงานกับนักกีฬาและอินฟลูเอนเซอร์ระดับโลก เพื่อรักษาความผูกพันทางอารมณ์ของแบรนด์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น สรุป Nike ผู้สร้างแรงบันดาลใจและผู้นำแห่งอุตสาหกรรมกีฬา Nike ได้พิสูจน์แล้วว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากแค่คุณภาพของผลิตภัณฑ์ แต่มาจากปรัชญาที่ลึกซึ้งในการสร้างแรงบันดาลใจ และเชื่อมโยงกับผู้คน ด้วยนวัตกรรมที่ล้ำสมัย กลยุทธ์การตลาดที่ทรงพลัง และวิสัยทัศน์ที่มุ่งสู่อนาคตทำให้ Nike ยังคงเป็นผู้นำที่น่าจับตามองในอุตสาหกรรม และพร้อมที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลกให้ JustDoIt ต่อไป หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ในการทำความเข้าใจบริษัท Nike มากขึ้นนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีกนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ